ว่าไงครับพี่หยอด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่หยอดโดนแม่ขัง ไม่ต้องกินอะไรกันละ พี่หยอดสงสัยไปหมด แม่ออกไปข้างนอกก็สงสัย
ไม่ใช่ทุกหมิงมีอะไรนะพี่หยอดสงสัยอะไร
พี่หยอดสงสัยไปหมดเลย ถ้าแม่อยู่ในห้องก็ดีหน่อย แต่พอแม่ออกนอกห้องปุ๊บ ทำไมพี่หยอดต้องกระโดดขึ้นข้างบนด้วย หนูสงสัยอะไรลูก ฮะ มันไม่ได้มีอะไรหรอก มันก็มีดำก็มีน้องอยู่สองตัวข้างนอกอ่ะ หืม ว่าไงลูก หืม ไปดูหน้าหล่อๆหน่อย ฮะ เห็นเขาบอกแม่ว่าหนูไปวิ่งไล่เขาเหรอ ใช่หนูเปล่า เออใช่หนูเปล่าวะ อืม ใช่พี่หยอดเปล่า ต้องอยู่ในกรงเงี้ย ถ้าไม่อยู่ในกรงแม่ไปไหนก็ไม่ได้ สงสัย ไอ้สงสัยไม่ใช่อะไรหรอก ปานินอยู่ข้างนอกก็กระโดดจับจิ้งจกมั่งจับนู่นจับนี่กุ๊กกักกุ๊กกักไปหมด พี่หยอดอยู่ในห้องก็สงสัย จะกระโดดไปจ้าเอ๋กันอยู่เรื่อยเลย ไม่ได้ ไม่ได้เลย เจอกันก็ไม่ได้ สองสามวันมานี้ก็ เป็นพี่หยอดมีอะไร
พี่หยอดสงสัยอะไรอ่ะ
พี่หยอด พี่หยอดสงสัยอะไร
ไม่ใช่ทุกหมิงมีอะไรอ่ะ ของเขาอะทุกหมิงมีอะไรอันนี้ อันนี้พี่หยอดสงสัยอะไร
พี่หยอดสงสัยอะไรลูก สงสัยป้านินเหรอ หืม ป้านินมันอยู่ข้างนอกครับ น้องสงสัยป้านิน เหรอ โอ้ เอาสิแม่ปวดหัวเลย จะหลับก็ไม่ได้ จะนอนก็ไม่ได้ กลับมาก็ต้องระวัง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะตอกให้หมดเลยเนี่ย แถวเนี้ยแม่จะตอกให้หมดเลย ไม่ต้องกระโดดขึ้นไปหากัน เดี๋ยวแม่จะทำกรงสองชั้นให้ปลานิลมัน เอาอ่ะ แล้วก็ยืนขู่กันยืนขู่กันไม่ไหวก็นอน
จริงๆเขาทำ
เออ ดีไหมลูก